เอาพระสงฆ์ <coughs> นั่งประจำที่ วันนี้ก็ มีศรัทธาญาติโยมทางไกลได้ส่งเสบียงอาหาร สมทบถวายพระสงฆ์ นาย พระไทย วีระวิทยาเชษฐ์ นางสาวสุชัชยายา อัฐากร คุณหยกโตโยต้าโคราช คุณหนุ่ม คุณหน่อยคณะเพื่อนเพื่อน คณะเพื่อนสวิตเซอร์แลนด์โอ้มาตะไกลวะ แล้วก็สมทบถวายอาหารร่วมกับโรงครัววัดป่านาคำน้อยคุณปีชา ศรีอัศวกุล อันนี้ก็เขียน รายงานมาให้หลวงพ่ออ่านนะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 31 ธันวาคมพุทธศักราช 2537 67 2567 ขึ้น2ค่ำเดือน2ปีมะโรง พระทั้งหมด38รูป แต่ลงมาฉัน32งดฉัน6แล้วก็มีนาค4ที่จะเตรียมบวช วันนี้เป็นวันที่31นะลูกหลานเป็นวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ กิจกรรมในวัดของเราก็น่าจะ มีการตื่นตัวบ้าง ตามยุคสมัย ถ้าไม่ตื่นตัวซะเลยก็เหมือนกับนอนหลับ ไม่รู้หลับหูหลับตาเกินไป แต่วัดวาศาสนาก็ต้อง เมื่อ มีงาน ปีใหม่ ของสากล วันเย็นวันนี้เราจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ นะสุดศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็น สิริเพื่อเป็นมงคลของ ปีพุทธศักราช 2568 แล้วก็วันที่หนึ่ง ที่จะถึงนั่นแหละวันพรุ่งนี้แหละจะบิณฑบาตรอบศาลาหลังนี้นะลูกหลานนะประกาศให้พี่น้องชาวบ้านลูกหลานในละแวก มาร่วมกันใส่บาตรทำบุญตักบาตรรอบศาลาปีใหม่ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลของ ชุมชนในกลุ่มของพวกเราพุทธศาสนิกชนของพวกเรา หลวงพ่อก็ได้ยินการถกเถียงกันการสวดมนต์ ข้ามปีเป็นมงคลมหามงคลหรือว่าเป็นเรื่องยังไง แต่หลวงพ่อก็ตัดสินใจเปี้ยงลงไปแล้วบอกว่า <coughs> การที่จะนำธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะ มาสาธยาย ก่อนจะสิ้นปีใหม่มันล้วนแล้วจะเป็นมงคลมหามงคลทั้งนั้นแหละ ถ้าว่าเอาขี้เหล้ามาแล้วมาด่ากันนะ มาอยู่ในคนละมุมกันแล้วก็มาด่ากัน อันนั้นเป็นอัปมงคลแน่ๆนะ ถ้าเอา กินเหล้าแล้วก็มาด่ากันนะเอาใส่ไม่ด่ากันนะอันนั้นเป็นอัปมงคล ถ้าว่าพวกเรามาสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสาธยายให้กันฟัง มาสวดให้กันฟังสาธยายให้กันฟังเมื่อสวดเสร็จแล้วก็เอาไปแปลดูก็ได้เพราะสวดมนต์แปลมันมีอยู่แล้วนะ จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงอัดเสียงธรรม เสียงพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ก็ล้วนแล้วจะเป็น สิริเป็นมงคลของปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 แปลว่ารับพรปีใหม่ ข้าพเจ้าจะตั้งตนเป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดี ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจถึงจะตั้งใจในชั่วขณะ ไม่นาน ก็ยังดีกว่าไม่ตั้งใจเสียเลย ถึงจะทำคุณงามความดีในชั่วขณะ ก็ดีกว่าไม่ตั้งใจเฉลยไม่ทำเฉลย เพราะนั้นการสร้างคุณงามความดีในแต่ละท่านแต่ละคนก็ จะให้เสมอภาคกัน มีความรู้ความฉลาดมีความ รับรู้ มีอรรถมีธรรมมีศีลมีธรรม เสมอกันมันเป็นไปไม่ได้นะโลกนี้ลูกหลานนะ เพราะว่าโลกนี้มันโลก นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดนานาความเห็น แต่ที่เห็น มิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิมันอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน เราจะเป็นสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิก็ต้องศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็น แบบฉบับเริ่มมาเป็นตัวอย่าง มาเป็นแนวประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าหลักธรรมคำสอนของพุทธะนั้นท่านกลั่นกรองไตรตรองมาด้วยเหตุด้วยผลมาแล้ว ยอมรับก็มาเป็นทอดๆมาถึงพวกเรา แต่พวกมาถึงพวกเราก็ต้องพิสูจน์เหมือนกัน ไม่ใช่สิ่งไหนรับมาแล้วก็รับไป รับมาก็รับไปแบบโง่ๆมันได้ไม่ได้นะ มันรับมาแล้วรับไปต้องวิเคราะห์ดูว่า หลักธรรมคำสอน จุดนี้มีจุดประสงค์อะไรทำไม จึงให้มีเป็นอย่างนี้ อย่างพระพุทธเจ้าแต่ว่าพวกเราอยู่ด้วยกันต้องมีการเสียสละนะต้องมีฐานะนะ มีฐานะคือการเสียสละนะการอยู่ด้วยกัน แต่พวกเราเฮ้ย เราหาเงินหาคำทรัพย์สมบัติมายากต่อยาก ไปเสียสละให้คนโดยที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้มีอะไรให้กับเราโง่ๆได้อย่างไร เราไม่ให้นะ แสดงว่าเนี่ยมันสวนทางกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าว่าการอยู่ด้วยกันต้องเสียสละ หมูหมากาไก่สัตว์ที่ไรฉานยางมาวัวควาย ก็อยู่กับเราได้เพราะเราพอเราเสียสละ ให้อาหารเขาให้ความอบอุ่นกับเขา ให้ความเมตตากับเขาเสียสละฐานะ แล้วก็ตลอดที่มาสัตว์มาถึงมนุษย์อยู่ด้วยกัน ลูกหลานของเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องเสียสละในระดับหนึ่ง จากนั้นก็คนอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ต้องเสียสละ ต่อมาก็อยู่คนอยู่ในโลกเกิดมาร่วมกันในสัตว์โลกทั้งหลาย เราก็ต้องมีการเสียสละ ซึ่งกันและกัน ถ้าประเทศในช่วงไหน ตกทุกข์ได้ยากน้ำท่วมไฟไหม้ แผ่นดินไหว สึนามิอะไร เกิดความเดือดร้อน พวกเราก็ไปช่วยกันเสียสละทานะให้กับชุมชนกลุ่มนั้นๆโลกนี้ก็น่าอยู่นะลูกหลานถ้าหากว่าอยู่ตัวใครตัวเราไม่มองใครเลยไม่มีการเสียสละ คิดดูสิหมดคนไม่มีน้ำใจคนไม่มีเมตตา จะอยู่ด้วยกัน ด้วยความ แล่นแค้นกันแกลน จะหาความสงบสุขได้อย่างไร นี่แหละถ้าเรามาพิจารณาดูตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ท่านว่าการอยู่ด้วยกันต้องมีฐานะคือการเสียสละ ในการเสียสละเมื่อเราได้มาเราก็ไม่เดือดร้อน ในเมื่อเราได้ทรัพย์สมบัติมาเราก็มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนเราก็แบ่งให้เขาที่เดือดร้อนกว่าเรา ความมีความจำเป็นมากกว่าเราเราก็ให้เขา ต่างคนต่างจางฉลือเผื่อแผ่กัน พวกนั้น ผู้ที่ได้มาได้รับความอนุเคราะห์จากเรา เขาก็ทุกข์ยากลำบากแล้วก็ยกมือท่วมหัวคล้ายๆว่าขอบบุญขอบคุณ ในเมื่อขอบุญขอบคุณแล้วเขาก็ต่อไปเขาก็เป็นคนดีก็เป็นผู้มีพระคุณ เราผู้เสียสละให้เขาเขาก็นับถือว่าเราเป็นผู้มีพระคุณสำหรับเขา แต่เราก็ไม่ได้ มุ่งหวังอะไร ในเมื่อให้แล้วก็คือให้ไปแล้วก็จบนะแต่ว่าเขาในจิตในใจของเขานะเขาระลึกถึงบุญคุณ ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อเขามีฐานะสูงส่งขึ้นมา เขาก็ระลึกถึงว่าใช่เมื่อเราตกทุกข์ได้ยากนะ เขามียื่นข้าวน้ำโภชนาอาหารให้กับเรา ให้กับเราเราได้ทานโอ้รู้สึกว่าเป็นบุญคุณอย่างมากนะ ในเมื่อเขาเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเขาก็พร้อมที่จะเสียสละ ให้เป็น <coughs> ให้กับคนอื่นต่อไป นี่แหละสรุปแล้วก็คือมันเป็น น้ำใจต่อกันในมวลมนุษยชาติเพราะนั้น ทานะคำนี้ในหลักของพุทธศาสนาถ้าเราบรรยายไป มันก็มีมาก หลักธรรมคำสอนของพุทธะ ท่านสมกับคำที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวไว้ว่า นักปราชญ์ท่านบอกว่า ถ้าผู้มีปัญญา จะบรรยายเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องสมาธิ หรือจริยธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย จะไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าบอกคนโง่แล้วก็ ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เพราะอะไรเพราะมันมองไม่เห็นมันมองเห็นแต่ตัวเอง ถ้าผู้มีปัญญาแล้วก็จะต้องมองเห็นรอบขอบ ท่านมีความหมายว่ายังไง เรื่องทานเรื่องศีลศีลคือสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ต่างคนต่างสำรวมแต่คนเรามีแต่อยากจะให้คนอื่นสำรวม สำรวมกายวาจาแต่ตัวเองอย่าปล่อยอิสระ อยากจะทำอะไรตามอำเภอใจตามมัธยาใจ ตามอิสระ จะไปได้ยังไงมันก็เดือดร้อนคนอื่นเขา แต่ถ้าต่างคนต่างสำรวมกายวาจา ของตนเองไม่ให้มีโทษ อยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ ร่มเย็นเป็นสุขเพราะต่างคนก็ต่างรักษาต่างคนก็ต่างสำรวมระวัง เหมือนกับเรามีไม้ขีด มีไฟอยู่ในมือ ต่างคนก็ต่างรู้ว่าไฟมันร้อน ถ้าจุดให้ไฟถ้าจุดใครทำไม่ใครแล้วก็ เดือดร้อนวุ่นวายทั้งหมด แต่ต่างคนก็ต่างรักษาว่าไฟเนี่ย มันเป็นประโยชน์แต่มันมีโทษมันมีโทษ เราก็ต้องรักษาต่างคนก็ต่างรักษาไฟของตนเองแต่ถ้าว่าทุกคนไม่รักษาไฟของตนเอง เห็นคนมาแล้วก็ ปล่อยใส่ จุดเผาไปเลยนะ ก็เดือดร้อนวุ่นวายทุกหัวละแห่ง คำว่าไฟคำนี้คืออะไรคือไฟกิเลสโทสะนะ เห็นใครก็โกรธโมโหโกธานิดๆหน่อยๆก็นะ ปลูกอาฆาตพยาบาทจ้องเวรต่อกัน จากนั้นก็เนี่ย เรื่องกิเลสราโทสะกิเลสราคะก็เหมือนกัน เรื่องที่กิเลสโมหะก็เหมือนกันคือความโลภ คือความหลง โลภะก็คือความโลภ เห็นอะไรไม่แต่อยากได้ทั้งหมด ไม่รู้จักกาลเทศะ การสถานที่บุคคลคนอื่นเขาจะทุกข์ยากลำบากพอสำคัญข้าให้ข้าพเจ้าได้ มีขึ้นมา ใครจะเดือดร้อนยังไงข้าไม่สน อันนี้คือความโลภ ของมนุษย์ถ้ามีโลภมากๆต่างคนต่างโลภ ก็อยู่ด้วยกันลำบากเหมือนกันเดือดร้อนวุ่นวายในชุมชนในสังคม เพราะไม่รู้จักกาลเทศะนี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ที่ท่านได้แนะแนวแนะนำสั่งสอนถ้าเรานำมาวิเคราะห์นำมาพิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้ว มีคุณค่ามีประโยชน์สำหรับพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ อันนี้เราเป็นปีใหม่แล้วทีนี้ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยปีพุทธศักราช 2568 ให้พวกเราทุกๆท่าน ทบทวนดูซิว่าปีที่ผ่านมา ปี 67 เนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้าง ได้คิด ชั่วกี่ครั้ง ทำชั่วกี่ครั้งพูดชั่วกี่ครั้ง อันนี้ถ้าเรา ถ้าเรื่องใหญ่ๆเราก็คงจะจำได้คงจะสะดุด กับลูกกับหลานกับวัดญาติโกโหติกากับคู่ครองของเรา มีอะไรบ้างที่เราทำไม่ถูกไม่เหมาะไม่สมไม่ควร อย่างหลวงพ่อกันมองดูกับลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมจุดไหนบ้างที่มันบกพร่อง ที่เราลืมเสือเพลิ ลืมไหลไปมีไหม สิ่งเหล่านี้เราก็ต่อไปเราต้องพยายามในจุดนี้ เพื่อปรับปรุงแก้ไขในการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกัน นี่แหละอันนี้ก็คือปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่มันบกพร่องในปี 2567 ที่ผ่านมา ต่อไปในปี 68 เราก็ตั้งต้นใหม่เราพยายามทำให้ดีที่สุดให้ดีขึ้น สำรวมกายวาจาใจของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว อันนั้นแปลว่าเป็นผู้พัฒนาตน ไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้องถ้าหากว่า ไม่ได้พัฒนาตนปีไหนกับปีเก่าก็อย่างว่านะ ก็หาความเจริญผาสุกในจิตใจ ไม่ได้นะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ แต่ขนาดทำมาค้าขาย การทำการทำงาน เราก็ยังพัฒนาตนเอง ยังเรียนเพิ่มเติมส่งเสริมให้หน้าที่การงานของเราก้าวหน้าไป การทำมาค้าขายก็เหมือนกันตัวไหนขาดทุนตัวไหนกำไร แล้วเขาก็ยังมองกันอีกแต่ความประพฤติของเรา สำรวมกายวาจาใจของเราเราไม่คิดจะเลยเด้อนั่นคือต้นตอแห่ง เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงก่อนที่มันจะออกไปทางนอกมันออกไปจากจุดนี้ก่อนนะถ้าคิดไม่ดี คิดชั่วนะถ้าคิดไม่ดีการกระทำออกไปก็ไม่ดี แล้วก็การพูดออกไปก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน เพราะอะไรมันออกไปจากใจ เพราะนั้นท่านให้ดูต้นตอของ แนวความคิดกรรมคือการกระทำ ออกไปจากใจทั้งหมดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ คิดอยากจะได้ คิดไม่ดีคิดยังไงโลภอยากจะได้ของเขาพยาบาทปลองร้ายเขา เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม อันนี้ประวัติใจคิดนะ เมื่อใจคิดขึ้นมาแล้วก็เนี่ย ผิดศีลข้อที่หนึ่ง ฆ่าสัตว์ข้อที่สองขโมยทรัพย์ ข้อที่สามประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่กินเหล้า กินเหล้าเมายาขาดสติ วจีคือคำพูด พูดเท็จพูดส่อสวด ส่อเสียดพูดคำหยาบสำราบเพ้อเจ้อ อันนี้ก็คือ วาจาสรุปแล้วก็คือ สำรวมกายวาจาใจ ในหลักของพุทธศาสนาเรา กรรมบท10กรรมบท10คือมี10อย่าง ทางชั่วและทางดีจะเข้ามาสู่ ทางดีและทางชั่วจะเข้ามาสู่ตัวของเรามีอยู่10ประตูนะ มันไหลเข้ามา10ประตูแต่เข้ามา3ประตู3บาน ประตู3บาน แต่ว่าสิ่งที่มันจะไหลเข้ามาเนี่ยมีอยู่10อย่าง10คือเข้ามาทางใจก็คือนะ โลภอยากจะได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดจากทำนองของธรรม อันนี้ก็คือ มันคันคอลูกหลานเนี่ยคนแก่ไปไงแหละ มันคันอยู่ตรงนี้ เวลาจะพูดไปมันเหมือนเสลดมันติดมันคันเนี่ย มันพูดไม่ออกเลยสิ นี่แหละลูกหลานในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาแต่หลวงพ่อก็พูดมากมายแล้วล่ะมากยาวแล้วหนังสือธรรมะ หลวงพ่อก็ได้พิมพ์ออกไป กันแนวทางความคิดก็ได้พูดออกไปมากต่อมาก เพราะนั้นพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อก็นะ สรุปแล้วหลวงพ่อถึงจะพูดมากพูดน้อยพูดยังไงก็ตาม เจตนาของหลวงพ่อเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานเป็นคนดี คนดีคิดดีทำดีพูดดี ถ้าพวกเราคิดดีทำดีพูดดีอยู่กับพ่อแม่ก็ร่มเย็นเป็นสุขอยู่กับวงศาคณาญาติก็อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กับวัดวาศาสนาโยมครูบาอาจารย์ก็อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ในชุมชนกลุ่มในประเทศชาติบ้านเมืองก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะเป็นคนดีนะ ถ้าเป็นคนเลวคนชั่วแล้วก็เดือดร้อนวุ่นวายไปทุกหัวละแหงนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพร ประเดิมพรปีใหม่นะวันนี้นะ <coughs> ประเดิมพรปีใหม่วันนี้ วันที่31 ธันวาคม 67สัพพพุทธานุภาเวนัสสะพะธัมมา นุภาเวนัสสะพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพ ตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมะ คลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยตวัฏโกภลวัฏโกวันนาวัฏ
โกสุขวั
ทาโกโหตุสาภาทาทุคาโรคพยะเวลาโสกาสาตุจุปัตทวาอเนกาอันตรายาปิวินา สันตุจเตสสะสยเสธิทานัง โสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัตโนจะโภคังวุธิจยตวะสตวัสสาจะอายุ
จะชีวสิทธิ
ภาวันตุเต พามังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุท
ธานุภาเวนัสทธาโสที
ภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวัน
ตุเตภวตุสัพ
พามังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะเนี่ย บ้านสวนแม่ชีป้อมมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนั่นนะถ้าใครต้องการทาน อาหารทานก๋วยเตี๋ยวนะถ้ากินข้าวถึงนี้ไม่อิ่มนะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะลูกหลานคน เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็ พวกขนมนมเนยที่ใส่บาตร ของเราก็ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บ เอาไปฝาก ไอ้พวก พม่ากับเขมร เวียดนามไปจุดที่ทำงานอยู่ข้าง อยู่ร้านด้วยนะลูกหลานนะเขาใส่ถุงไปว่าเขาก็ไม่ได้กลับบ้านนะ เขาไม่ได้กลับบ้านเขาเพราะว่า เขามาทำงานแล้วก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเขาก็มาพักอยู่ที่ อยู่แคมป์ของเขานั่นแหละนะ เพราะนั้นขนมนมเนยอันไหนที่จะใส่ถุงใส่ถุงก็ไปฝากเขาสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะลูกหลานนะ ญาติโกโหติกาเราเหมือนกันนั่นแหละ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา